คำสอนของแป๊ะโรงสี ลื้อเคยเห็นไหมเมื่อตอนที่นกยังมีชีวิตอยู่ มันจะกินหนอนเป็นอาหาร แต่เมื่อมันตาย มันก็จะถูกหนอนกินเป็นอาหารเหมือนกัน ต้นไม้หนึ่งต้นนั้นสามารถทำให้ไม้ขีดไฟได้มากมาย แต่ไม้ขีดไฟเพียงหนึ่งก้านก็สามารถจะเผาต้นไม้ได้มากมายเช่นกัน หรืออย่ามองข้ามคนที่ด้อยกว่า เพราะหลงตัวเองว่ายิ่งใหญ่กว่า อย่ามองข้ามลูกค้ารายเล็กๆ ไม่เห็นคุณค่าของพวกเขา เพราะสักวันหนึ่ง เขาอาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราก็เป็นได้ พวกดูถูกคนพวกนี้ก็มีเยอะแยะให้เห็นในโลกใบนี้ จงจำไว้คนรวยนั้นหลายคนไม่ได้รวยมาแต่กำเนิดทุกคน หรืออยากเป็นเศรษฐีจงจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ หรืออย่ามัวคิดว่าเราแข็งแรงไม่มีวันป่วยเพราะอายุยังน้อย โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่มีไว้ใส่คนตาย จงจำไว้ หรืออย่ามัวคิดว่าฉันรวยใช้เงินได้อย่างฟุ่มเฟือย สักวันเงินเพียง100 บาทอาจจะมีค่ามากมายในวันตกอับก็ได้ ขอเตือนสติทุกคนว่า หรือจงจำไว้ให้ดี ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตใหญ่ได้ก็เล็กได้ รวยได้ก็จนได้ แข็งแรงได้ก็ป่วยได้ เกิดได้หรือก็ต้องตายได้เช่นกัน ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า จงจำคำอั๊วให้ขึ้นใจ เทียนกัวสื่อฮกโหลลี่ ขอฟ้าประทานพรให้ลูกหลาน พ้นจากปัญหาสมดังปรารถนา ไม่ขัด ร่ำรวยร่ำรวย คนคิดดีนั้นก็จะดีทุกอย่าง และนี่ก็คือคำสอนของแป๊ะโรงสี ซึ่งมีประโยชน์มาก ถ้าหากว่านำไปคิดแล้วก็ทำตามจะมีประโยชน์นะครับ ทุกอย่าง ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากสรรหามาโพสต์ และคุณพจนาถ คุ้มวงศ์นำมาโพสต์ให้ได้ฟังได้อ่านกันครับ